สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับช่วงนี้นะคะก็อยู่กับหมอจิงชติกาพวงงามนะคะในวันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์การแพทย์ทางเลือกอีกศาสตร์หนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าหลายๆคนอาจจะคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดีกันเลยนะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะหมอขอพูดนิดนึงว่าหลายๆคนนะคะก็จะหันมาพึ่งหรือว่าใช้บริการในส่วนของการแพทย์ทางเลือกกันมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้ยาสมุนไพรการนวดรักษาบำบัดอาการต่างๆรวมไปถึงการกดจุดและการฝังเข็มนะคะซึ่งถือว่าเป็นศาสตร์การแพทย์ทางเลือกที่สามารถที่จะรักษาคู่ขนานไปกับการแพทย์แผนปัจจุบันให้ได้ประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นมากมายเลยทีเดียวแล้ววันนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของศาสตร์การแพทย์ทางเลือกอีกศาสตร์หนึ่งนั่นก็คือศาสตร์การกดจุดสะท้อนเท้าค่ะซึ่งมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆและเป็นมหัศจรรย์มากๆเลยเกี่ยวกับศาสตร์ศาสตร์นี้นะคะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนั้นเรามาชมกันว่าประวัติความเป็นมาของศาสตร์การกดจุดสะท้อนเท้าเป็นอย่างไรกันก่อนนะคะงั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ศาสตร์การนวดกดจุดสะท้อนเท้าเป็นศาสตร์ที่ถือกำเนิดมาจากชาวอียิปต์และชาวจีนโบราณกว่า ห้าพัน ปี ในตำราแพทย์จีนได้กล่าวถึงการนวดเท้าโดยใช้คำว่ากว่านจือฝ่าแปลตรงตัวว่าวิธีการสังเกตเท้าและในสมัยโบราณในราชวงศ์ฮั่นประมาณ สองพัน ปีมาแล้วหมอหูโตได้สืบทอดค้นคว้าและปรับปรุงรวมไปถึงการบันทึกในบันทึกลับหูโตโดยใช้คำว่าจู้ซินเต้าแปลตรงตัวว่าเส้นทางฝ่าเท้าและในราชวงศ์ถัง เก้า ปีต่อมาในช่วงปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย ดอกเตอร์วิลเลียม ฟิตเจอรัลด์ได้ทำวิจัยและพิมพ์เผยแพร่ศาสตร์แห่งการตอบสนองต่อการนวดฝ่าเท้า ฝ่ามือ ให้เป็นที่รู้จักในเรื่องของการวินิจฉัยและการรักษาอาการปวดนั่นเอง จนมาถึงปัจจุบันประเทศไทย ซึ่งเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายในระยะ ห้า ปีที่ผ่านมา สืบเนื่องมาจากว่าประชาชนชาวไทยส่วนใหญ่เริ่มให้ความสนใจในการดูแลสุขภาพตนเองเพิ่มมากยิ่งขึ้น และหันมาพึ่งวิธีการรักษาแบบแพทย์แผนโบราณ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโดยการใช้ยาสมุนไพร การฝังเข็ม การประคบสมุนไพร การนวดไทย และการนวดกดจุดสะท้อนเท้า ใช้วิธีรักษาแผนโบราณแทนการรับประทานยาปฏิชีวนะ ซึ่งการรักษาดังกล่าวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษาตนเองที่เป็นที่ยอมรับกันมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนวดจุดสะท้อนเท้ามีผู้ให้ความสนใจเป็นอย่างมาก เพราะเห็นได้ถึงประโยชน์ อันเป็นเหตุที่จะได้รับจากการนวดฝ่าเท้า และที่สำคัญที่สุดคือ การนวดเท้าเป็นวิธีการบำบัดทางธรรมชาติ โดยไม่ได้ใช้อุปกรณ์ใดๆ ไม่มีอันตรายและผลข้างเคียง ประหยัดและปลอดภัย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันมานานหลายปีแล้วว่าจะให้ประสิทธิภาพในการรักษาบำบัดรวมไปถึงการฟื้นฟูได้อย่างมีคุณภาพ ค่ะเราก็ได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาในการกดจุดสะท้อนเท้ากันแล้วนะคะ ว่ามีกันมายาวนานหลายพันปีเลยค่ะคุณท่านผู้ชม ทีนี้นะคะเรามาดูเท้าจริงๆกันเลยนะคะว่าในแต่ละโซนในแต่ละส่วนของเท้าเนี่ยจะบ่งบอกถึงอวัยวะอะไรบ้างในร่างกายนะคะ เดี๋ยวหมอจะมาดูกันนะคะ เริ่มแรกเนี่ยอยากให้คุณผู้ชมทำความเข้าใจก่อนว่าในฝ่าเท้าของเราเนี่ย ถ้าเราตั้งเท้าขึ้นมาในลักษณะนี้นะคะ ด้านบนเนี่ยให้นึกถึงว่าเรากำลังยืนอยู่ศีรษะ จนถึงปลายเท้า อันนี้จะให้ทำความเข้าใจในรูปทรงเท้ากันก่อน ถ้าอย่างเงี้ยตั้งเท้าอย่างเงี้ยคือเรายืนอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะแบ่งเป็นสี่โซนด้วยกันก็คือว่า ด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวหมอชี้ให้ดู ด้านบนตรงนี้เนี่ย ฝั่งนี้นะคะ จะเป็นส่วนศีรษะของเรา อวัยวะบริเวณศีรษะของเรา ถ้าเป็นทางด้านนี้แบ่งครึ่งมานะคะ แต่ยังไม่ถึงอุ้งเท้านะคะ ประมาณนี้ก็จะเป็นในส่วนของทรวงอกประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า บริเวณอุ้งเท้าของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของช่องท้อง อวัยวะต่างๆในช่องท้อง และบริเวณส้นเท้าจะเป็นในส่วนของอวัยวะสืบพันธุ์ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจในแต่ละโซนของฝ่าเท้าก่อน ทีนี้แล้วเนี่ยในแต่ละส่วนของเท้าเนี่ย ก็คือจะมีเหมือนอย่างเช่นส่วนของสมอง สมองก็จะอยู่บริเวณหัวแม่เท้าของเรานะคะ ทั้งสองข้าง ถ้าเป็นเท้าซ้ายเนี่ยจะสั่งการทำงานของสมองซีกขวา เท้าขวาก็จะสั่งการทำงานของสมองซีกซ้าย ซึ่งแต่ละจุดเนี่ยต่างกัน อันนี้สมองจะอยู่ที่นิ้วเท้า นิ้วโป้งเท้า ในบรรดานิ้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง นิ้วก้อยตรงเนี้ย จะเป็นโซนของจมูก นะคะ โพรงอากาศหน้าผาก ถ้าเป็นบริเวณนี้เนี่ย ก็จะเป็นช่วงปอด ช่วงไหล่นะคะ ส่วนถ้าเป็นช่วงทรวงอกตรงนี้นะคะ ตรงนี้บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นปอด ปอดของคนเราก็จะอยู่บริเวณนี้ในจุดสะท้อนเท้านะคะ แล้วก็ในส่วนของช่องเท้านะคะ ช่องช่องท้องบริเวณเท้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของ มีลำไส้นะคะ ลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ซึ่งก็จะมีทิศทางในการนวดแตกต่างกัน ที่สำคัญคือเท้าซ้ายเท้าขวาอวัยวะที่ต่างกันก็เหมือนในร่างกายค่ะ หัวใจจะมีตำแหน่งอยู่ทางเท้าทางด้านซ้ายนะคะ ทางด้านซ้ายคือทางด้านนี้ ก็คือให้ลากลงมาจากนิ้วนางนิ้วนางเท้านะคะ ประมาณนี้ของเท้า ถ้าคนที่มีภาวะในเรื่องของหัวใจ อย่างเช่นหลอดเลือดหัวใจตีบ หรือว่าอาจจะเป็นในส่วนของภาวะ หัวใจ ขาดเลือดอะไรเงี้ย เวลากดจุดนี้ก็จะเจ็บ นะคะ ด้านหัวใจแล้วใช่ไหมคะ ลงจากหัวใจก็จะเป็นอวัยวะของม้าม ซึ่งมีเด่นเฉพาะข้างซ้ายเท่านั้น ถูกไหมคะ เพราะว่าม้ามกับหัวใจก็จะเยื้องซ้ายมา ส่วนทางด้านขวานะคะ ให้ดูว่าลากจากนิ้วนางลงมา อันนี้คือพอเราพับอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดใจกลางฝ่าเท้า จุดใจกลางฝ่าเท้าจะอยู่ตรงนี้เนาะ อันนี้เยื้องมาหน่อยนึงก็จะเป็นหัวใจ ถัดลงมาก็จะเป็นตับและถุงน้ำดีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะลงรายละเอียดในเรื่องของอวัยวะกันอีกทีหนึ่ง ส่วนอุ้งเท้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นอวัยวะสืบพันธุ์นะคะ เช่นรังไข่มดลูกคนก็จะอยู่ที่บริเวณส้นเท้านะคะ เมื่อกี้สักครู่พูดผิดไป ตรงนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเท้าเราเวลาเหยียบหรือว่าย่างก้าวไปเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องสะท้อนให้เห็นถึงอวัยวะสำคัญภายในร่างกาย ถ้าเราเดินมากไป หรือว่าเรามีอาการเมื่อยปวดเท้าเนี่ย ความสะดวกสบายหรือว่าเรียกได้ว่าภาวะโรคหรือสภาพร่างกายก็จะต่างไปนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ในแต่ละจุดของฝ่าเท้าก็จะมีทิศทางในการนวดแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวจะมีลงรายละเอียดในคราวหน้าให้ฟังกันนะคะ นอกจากทิศทางแล้วเนี่ยน้ำหนักการนวดจำนวนครั้งนะคะ ก็มีส่วนในเรื่องของการดูแลรักษาเท้าด้วยนะคะ อันนี้วันนี้เนี่ยที่จะบอกคุณผู้ชมก็คือว่าให้ทำความเข้าใจในส่วนของแต่ละส่วนของเท้าว่ามันคืออวัยวะบริเวณช่วงใดของร่างกายบ้างค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับพูดเป็นรวมๆในเรื่องของการ อธิบายเป็นโซนการสะท้อนฝ่าเท้าคร่าวๆให้คุณผู้ชมได้ทำความเข้าใจกันในภาพรวมกันก่อนนะคะ และในเทปต่อไปคราวหน้าเนี่ยเราค่อยมาลงรายละเอียด ว่าแต่ละจุดของฝ่าเท้าเนี่ยสะท้อนถึงอวัยวะสำคัญใดๆบ้างของร่างกายกันค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆนะคะของศาสตร์การแพทย์ทางเลือกการกดจุดสะท้อนเท้าค่ะ ที่ได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมว่าศาสตร์การแพทย์ทางเลือกเนี่ยเรามีกันมาอย่างยาวนานแล้วค่ะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยในการรักษาบำบัดดูแลสุขภาพคุณผู้ชมได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะ และในช่วงต่อไปนะคะ เราก็ค่อยมาพูดคุยในเรื่องของการสะท้อนเท้าว่าแต่ละจุดของเท้าเนี่ยบ่งบอกถึงอวัยวะใดในคราวหน้ากันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยที่ให้เกียรติรับชมในช่วงนี้ของรายการนะคะพบกันใหม่ในคราวหน้านะคะกับหมอจิงชติกาพวงงามสำหรับวันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ